ช่องนิยายเสียงคำมัก ยินดีนำเสนอนิยายเสียงสุดโรแมนติก จากนามปากกาลักษณะปรีชา สลักรักไว้เพียงเรา พากย์เสียงโดยแอดออม ขอให้คุณฟังทุกคนมีความสุขกับวันดีๆและนิยายเสียงสนุกๆได้เลยค่ะ บทที่แปด ปรารถนาเร้น เสียงเรียกเข้าจากโทรศัพท์มือถือที่ถูกตั้งเป็นเพลงพิเศษไม่เหมือนใคร ทำให้หัวใจเจ้าของห้องทำงานบนตึกระฟ้าเต้นรัวเร็ว เลือดในกายสูบฉีดแล่นพล่านไปทั้งร่าง มือที่เอื้อมหยิบโทรศัพท์ซึ่งวางอยู่บนโต๊ะทำงานไม้โอ๊กตัวใหญ่สั่นเทา ดวงตาคู่คมแดงก่ำยามเห็นชื่อที่ขึ้นบนหน้าจอ พี่ อย่าเรียกฉันว่าแบบนั้น คุณหลี แซ่เดิมฉันก็ไม่อยากใช้ เรียกฉันว่าลี่ เออครับ โทรหาผมมีอะไรให้ช่วยไหมครับ สิ่งเดียวที่จะทำให้ปลายสายรับโทรหาเขาคือการขอความช่วยเหลือ ซึ่งเป็นสิ่งที่เขาปรารถนามานานเหลือเกิน เขาอยากจะช่วยเหลือ อยากจะพูดคุย อยากจะพบเจอ ช่วยสืบเรื่องหนึ่งให้หน่อย ฉันจะส่งข้อมูลไปทางอีเมลที่คุณเคยให้ไว้ ได้ครับ แค่ช่วยสืบเหรอ ให้ช่วยจัดการได้ไหม ไม่ต้องค่ะ แค่ช่วยสืบ ที่เหลือน่ะฉันจะจัดการเอง ใช้คนของผมด้วยครับ ฉันไม่อยากรบกวน คุณไม่รบกวนผม แต่ก็ต้องไปรบกวนคนอื่นอยู่ดี ดังนั้นไม่ว่าเรื่องอะไรก็ให้ผมเป็นคนทำเถอะ ปลายสายนิ่งเงียบไป ทำให้หยางเหวยหลงใจชื้นขึ้นมา หวังเหลือเกินว่าอีกฝ่ายจะพึ่งพิงเขา จะยอมให้เขาช่วยเหลือ สืบให้ได้ความก่อน เอาให้กระจ่าง หลังจากนั้นต่อให้ฉันไม่อยากให้คุณช่วย คุณก็คงจะแทรกมันเข้ามาเอง ผมจะรีบเป็นคนจัดการเอง บ้างสบายดี ตอนนี้กำลังวางแผนหนี หนี ค่ะ ให้ผมช่วยไหม ไม่ต้องค่ะ ฉันจัดการเองได้ ถ้าผมช่วยเรื่องมันจะง่ายขึ้น บังเอิญว่าฉันเป็นพวกชอบใช้ความสามารถ งั้นผมจะรอหนีออกมาได้เมื่อไหร่ติดต่อผมทันทีนะครับ ต้องดูสถานการณ์ก่อนค่ะอ๋อฉันต้องวางสายละไม่ต้องติดต่อมาเบอร์นี้ เพราะเดี๋ยวฉันจะปิดเครื่อง สวัสดีค่ะ เวยหลงมองหน้าจอนิ่งค้างอยู่นานสองนาน ก้อนเนื้อในอกยังคงเต้นรัวแรง จดจ่อกับความรู้สึกตื่นเต้นตกตะลึงอยู่นาน จนต้องยกมือที่สั่นเทา ตบหน้าตัวเองหนึ่งครั้ง ก่อนจะฉีกยิ้มออกมา เขาไม่ได้ฝันไป ปล่อยให้ตัวเองยิ้มเหมือนคนกำลังเป็นบ้าอยู่นานสองนาน จึงหันไปหยิบ ไอแพด ขึ้นมาเปิดอีเมล ดวงตาคู่คม ทอประกายดุดัน ยามเห็นข้อมูลที่ถูกส่งมา เป็นดังที่ปลายสายบอก ต่อให้ห้ามไม่ให้ยุ่งอย่างไร เรื่องนี้เขาก็ไม่สามารถปล่อยผ่าน นี่มันจะเกินไปแล้วนะ เสียงกุกกักจากด้านนอกทำให้รับขวัญที่อยู่ในห้องน้ำรีบจัดแจงเสื้อผ้าก่อนจะเปิดประตูออกไป แล้วพบว่าคนที่เข้ามาไม่ใช่บังออนแต่เป็นคนที่เธอไม่อยากเห็นหน้า คุณเข้ามาในนี้ทำไม นี่มันบ้านฉันทำไมฉันจะเข้ามาไม่ได้ งั้นฉันจะย้ำอีกทีตราบใดที่คุณขังฉันไว้ในเนี้ยฉันถือว่าที่นี่เป็นพื้นที่ของฉันแล้วไม่ต้องมาใช้สิทธิ์ความเป็นผัว อ๋อไม่เคยมีผัวไงหรอถ้าท้องกับมะเขือยาวหรือไงกัน <laughs> จะคิดอย่างนั้นก็ได้แต่อย่าบอกว่าฉันท้องกับคุณเลยมัน มันอะไร มันน่าสะอิดสะเอียน มารยาเก่งและยังปากแข็งเหรอสะอิดสะเอียนบ้านเธอเหรอถึงได้ร้องครางดังลั่นห้องขนาดนั้น รับขวัญมองอีกฝ่ายตาเขียวปัดเขาเป็นบ้าเลยถึงอยากมาต่อปากต่อคำกับเธอ <laughs> พูดไม่ออกแล้วปฏิเสธไม่ได้สิว่าเธอชอบลีลาของฉัน ใครทำฉันก็ร้องครางเท่านั้นแหละอย่าหลงตัวเองให้มากนะมีอะไรก็ว่ามา หัวคิ้วเข้มขมวดมุ่นรู้สึกไม่ชอบใจตอนเธอบอกว่านอนกับใครเธอก็ครางนี่มันไม่ใช่ประกาศว่าผู้หญิงอย่างเธอนอนกับใครก็ได้หรอวะ ฉันแค่จะมาบอกว่าหมอนัดตรวจอีกทีอาทิตย์หน้าถึงตอนนั้นก็อย่าคิดหนี ฉันยังไม่คิดหนีไปไหน อายุครรภ์ที่ยังอ่อนอยู่ทำให้เธอไม่คิดหนีในช่วงนี้อย่างแน่นอน เชื่อใจคนอย่างเธอได้เหรอ จะเชื่อไม่เชื่อเรื่องของคุณฉันแค่บอกให้รับรู้ไว้ก็เท่านั้นล่ะ สีหน้าแววตาท้าทายทำให้คีแลนรู้สึกหมั่นเคี้ยวผู้หญิงคนนี้เหลือเกินจริงๆคุยด้วยนิดหน่อยก็ทำให้เขาโมโหได้แล้ว ก็ดีแต่เธอคิดหนีครั้งอย่าว่าแต่เอาเชือกไปลากกลับเลยแต่ให้ต้องคล้องโซ่สวมตรวนฉันก็จะทำ คุณไม่มีวันทำแบบนั้นได้หรอก รับขวัญไม่คิดจะท้าทายเขาหากแต่อยากบอกให้เขาได้รับรู้คราวหน้าเขาจะไม่มีทางจับเธอได้อย่างแน่นอน อย่ามั่นใจในตัวเองนักเลย บอกตัวเองอยู่หรอคะ รับขวัญเลิกคิ้วอย่ากวนให้มันมากนัก ฉันไม่ได้กวนและถ้าไม่สบายใจเวลาพูดกับฉันก็หันหลังกลับออกไปได้ละ การถูกไล่ซึ่งหน้าทำให้คีแลนรู้สึกเสียหน้าอย่างบอกไม่ถูกบ้านก็บ้านเขาทำไมยายนี่ถึงได้ออกปากไล่เขาทุกครั้งที่เห็นหน้าวะ ไม่ไป คนที่เลื่อนการเดินทางกลับเยอรมันอย่างไม่มีกำหนดเดินไปนั่งตรงขอบเตียงและต่อให้ไม่กลับเขาก็ต้องทำงานทุกวันอยู่ดีซ้ำยังต้องหาข้ออ้างกับพ่อแม่ด้วย เอ๊ะคุณ รับขวัญชักสีหน้าตอนเห็นเขานั่งบนเตียง บ้านฉันฉันจะนอนตรงไหนก็ได้ งั้นก็เชิญคุณอยู่ไปคนเดียวเหอะ หญิงสาวเดินตรงไปที่ประตูแต่กลับถูกสวมกอดจากด้านหลังซะก่อนเขาไหวเป็นลิงเป็นค่างแบบนี้ได้ไงกันรับขวัญต่อว่าในใจดีหน่อยที่ไม่กอดแรงเหมือนก่อนหน้าดูเหมือนกันที่เธอท้องก็จะมีประโยชน์อยู่เหมือนกัน ห้ามออกไปจากห้อง อยู่แต่ในเนี้ยฉันอึดอัดแล้วมันก็ มีอะไรพูดมาให้จบ มันมันไม่ดีต่อสุขภาพลูก ใบหน้างามร้อนเผาไม่ได้อยากเอาลูกมาอ้างสักนิดแต่เธออยากออกไปสูดอากาศข้างนอกบ้าง เหมือนปิ๊ดปีจะรู้งาน มันกระโดดจากปลายเตียง เดินมาคลอเคลียขาเธอ เห็นไหมแมวยังเห็นด้วย ฉันควรจะออกไปสูดอากาศข้างนอกบ้าง คีแลนทำเสียงในลำคอก่อนจะปล่อยเธอ ชายหนุ่มมองแมวเสร่อด้วยสายตาดุดันหนึ่งที ก่อนจะไปเปิดประตู ก้าวนำออกไปก่อน ที่เขาเรียกมันว่าแมวเสร่อ เพราะมันช่างเข้าใจเลือกนาย บังออนบอกเห็นมันมาสักพัก น่าจะเป็นลูกแมวจรที่ไหนสักแห่งหลงมา เคยเอาข้าวข้ามไปให้ หวังว่าจะจับตัวมาเลี้ยงดู แต่มันกลับไม่ยอมให้เข้าใกล้ แต่พอเจอรับขวัญนอนซมอยู่ในคืนนั้น มันกลับมานั่งเฝ้าซะนี่ ฮึ ไอ้แมวเสร่อ ได้ออกมาเจออากาศบริสุทธิ์นอกห้องบ้าง ทำให้รับขวัญผ่อนคลายไม่น้อย เธอพบว่าการพูดเสียงอ่อน ไม่ปีนเกลียวกับคีแลนนั้น มีประโยชน์ไม่น้อย สาวที่คว้าขนมแมวเลียมาด้วย เลือกนั่งเก้าอี้หวาย ที่มีเบาะรองบริเวณชานข้างบ้าน ตรงนี้เหมาะสำหรับรับลมมากๆ หากมีหนังสือนิยายหรือ ไอแพด เปิดอ่านนิยายในเว็บคงจะดีไม่น้อย ไง อยากกินหรอ หญิงสาวจัดการฉีกขนมให้เจ้าปิ๊ดปี ค่อยๆกิน ไม่มีใครแย่งปีแล้วนะ รับขวัญปรามเจ้าแมวตะกะ มันกินเก่งมากจนตอนนี้หุ่นไม่เห็นซี่โครงเหมือนตอนแรกแล้ว ท่าทางของคนกับแมวตกอยู่ในสายตาคู่คม ก็จะมองไปรอบบ้าน ที่มีเวรยามห่างออกไป หลังจากประเมินเธอต่ำไป เขาให้คนเฝ้าทั้งกลางวันและกลางคืน แล้วก็กำชับ ไม่ให้บังออนเชื่อใจเธอมากเกินไป ผู้หญิงคนนี้มากเล่ห์แล้วก็ใจสู้ผิดคาด ว่ายน้ำข้ามลำธารไปฝั่งโน้นไม่เท่าไหร่ เธอยังวิ่งเท้าเปล่าไปได้อีกหลายกิโล แต่คืนนั้นคนของเขามาเจอผ้าที่ห้อยลงมา ป่านนี้เธอคงจะหนีไปไกลแล้วกระมัง แถมไม่ได้เป็นตัวคนเดียว แต่มีลูกของเขาติดท้องไปด้วย เรื่องลูกเป็นสิ่งที่เกินความคาดหมาย เขารู้ตัวว่าคืนนั้นป้องกันหละหลวมส่วนหนึ่ง คงจะพอฤทธิ์ยาที่ทำให้เขาเพลิดไปกับความหฤหรรษ์ที่ต้องยอมรับว่ามันโคตรดี ดีกว่าเซ็กทั้งหมดในชีวิต ดีซะจนกลัวตัวเองจะติดอกติดใจ ไว้จะคลอดเมื่อไหร่ เขาจะทำอย่างที่ลั่นวาจาเอาไว้ คลอดเธอจะไปไหนก็ไป แต่ลูกก็ต้องอยู่กับเขา คิดถึงเรื่องลูกแล้วก็อดนึกถึงคำที่เพื่อนบอกไม่ได้ ผู้ชาย ถ้าเป็นเจ้าหนูคงจะถูกใจนายหญิงดาหวันไม่น้อย ถึงงั้นขึ้นชื่อว่าเป็นลูกของเขา แม่ก็ถูกใจทั้งนั้นล่ะ ทีนี้จะได้เลิกพูดเรื่องเขายังไม่แต่งงานมีลูกสักที ให้ขนมทั้งวันแบบเนี้ย แมวรักตายแน่ๆเลยค่ะคุณหลิน บังออนยกถาดมะม่วงน้ำปลาหวานกับน้ำเปล่าออกมาเสิร์ฟ มันหิว คุณหลินก็พูดแบบนี้ทุกครั้งอ่ะ เมียว เห็นไหมปีบอกว่าปีหิว อุ้ยมันตะกะค่ะ ว่าแต่เหลือชื่อพยางค์เดียวเหมือนที่บังออนเคยบอกแล้วนะคะ หญิงสาวที่เตือนเจ้านายตอนตั้งชื่อให้แมวทวง เธอบอกให้เรียกมันว่าไอ้ดำเฉยๆก็ดีล่ะ แต่คุณหลินกลับอยากได้ชื่อน่ารักน่ารัก เลยมาจบที่ปิ๊ดปี เออก็จะไม่รู้ว่ามันน่ารักตรงไหนกัน ปีก็น่ารักดีนี่เนอะนะปีเนอะ เออนี่ค่ะมะม่วงตามที่คุณหลินขอยายเมียในแกจัดเต็มด้วยกุ้งแห้งโตๆอ๋อแต่แกฝากบอกว่ามะม่วงต้นนี้มันเปรี้ยวมากค่ะ อาหารกับข้าวส่วนใหญ่จะถูกทำมาส่งให้ซึ่งถ้าหากทำหมออจะเป็นแม่ครัวซึ่งน้อยครั้งเพราะนายกำชับเอาไว้ว่าเธอต้องอยู่กับคุณหลินตลอดเวลา เอ๋ยเปรี้ยวจังอะ สมกับที่ยายแกเตือนไหมคะ <laughs> บังออนยิ้มแย่แกกำชับมาหลายคำแต่เธอกลับว่าคุณหลินที่กำลังแพ้ท้องน่าจะกินอร่อยไงตอนนี้ทำหน้าเปรี้ยวมากก็ไม่รู้อืมเปรี้ยวมากเปรี้ยวเกินไปแบบวันก่อนถึงจะอร่อยอ๋ออันนั้นมะม่วงแก้วขมิ้นค่ะแกว่าไปที่ตลาดวันนี้ไม่มีแกเลยไปสอยหลังบ้านพักคนงานมาให้ แล้วนี่มะม่วงอะไรอ่ะ น่าจะเป็นน้ำดอกไม้ค่ะ จำได้ว่าแถวด้านหลังบ้านพักคนงานมีต้นมะม่วงแก้วกับน้ำดอกไม้ปีนี้เพียหลงต้นใหญ่และไม่ติดลูกเธอเดาว่าต้องเป็นน้ำดอกไม้ต้นเล็กห่างออกไปแน่เลย น้ำดอกไม้ตอนที่สุกอ่ะมันจะอร่อยใช่ไหม ค่ะคุณหลินถามแบบนี้เคยกินแต่ลูกสุกเหรอคะ ใช่ไม่เคยกินตอนมันไม่สุกเลยเปรี้ยวจนคิดว่า ตอนสุกอ่ะทำไมมันถึงหวานอร่อยได้ขนาดนั้นนะ ไว้ถ้าแก่จัดบังออนจะเอามาบ่มให้นะคะ อืมว่าแล้วก็อยากกินข้าวเหนียวมะม่วงอ่ะไม่อยากกินมะม่วงเปรี้ยวๆกับน้ำปลาหวานแล้ว หญิงสาวเลื่อนจานออกห่างตัว ไหนเอามาชิมหน่อยสิจะเปรี้ยวสักแค่ไหนกันเชียว คีแลนเดินมานั่งเก้าอี้ตรงกันข้ามหญิงสาวตอนเขาหยิบมะม่วงชิ้นใหญ่ไปโดยไม่จิ้มน้ำปลาหวานเข้าปากสองสาวถึงกับทำหน้าเบครั้นเห็นเขาเคี้ยวกลมๆอย่างอร่อยอร่อยจึงทำหน้าเหวอเออไม่เปรี้ยวเหรอคะ รับขวัญหลุดถามออกไปด้วยความแปลกใจไม่อร่อยเดียว อย่าโกหก มันเปรี้ยวจะตายเปรี้ยวจนเธอเกือบจะคายทิ้งก็จะมาอร่อยดีได้ยังไง ไม่เปรี้ยวจริงๆอ่าหรือว่านายจะแพ้ท้องแทนเมียคะ สองหนุ่มสาวสบตากันก่อนที่รับขวัญจะเป็นฝ่ายเบือนหน้าหนีก่อนบังออนสัมผัสได้ถึงบรรยากาศที่เปลี่ยนไปจึงค่อยๆลุกเดินกลับเข้าบ้านปล่อยให้เจ้านายสองคนอยู่ด้วยกันก็น่าจะดี ก็จบลงไปแล้วนะคะสำหรับ อี พี แปดนะคะ อี พี นี้มีใครได้กลิ่นเอ๊ะหรือว่าแววได้ยินคนหอนบ้างไหมเอ่ยนะคะสำหรับแอดออมก็ได้ยินเหมือนแบบว่า จะได้กลิ่นคนหอนนะคะรักเขาหรือไม่รักก็ไม่รู้แต่แพ้ท้องแทนเขาละหนึ่งนะคะ อาจจะโบ้เหมือนที่พี่แสนได้กล่าวก็ว่าได้นะคะ <laughs> ก็ฝากเอาใจลุ้นเอาใจเชียร์คนคู่นี้นะคะว่าเมื่อไหร่หนอคนปากแข็งสองคน จะ สารภาพต่อกันเสียทีนะคะว่าอาการมันเป็นยังไงนะคะตอนนี้นะคะแต่แอดออมเชื่อว่าอาการของหัวใจมันเต้นดังจนพวกเราคนฟังทุกคนได้ยินเหมือนกันแน่นอนค่ะว่ารักเธอรักเธออะไรแบบนี้นะจ๊ะ ยังไงก็ฝากฉบับเต็มนะคะ ได้ที่เว็บเมฟนะคะ ก็พิมพ์คำว่าสลักรักไว้เพียงเรานะคะ ก็จะมีทั้งในรูปแบบอีบุ๊กแล้วก็นิยายเสียงนะคะ ราคาเบาๆ คุณภาพแน่นหนึบ อ่านฟินอ่านสนุกฟังเพลินฟังบันเทิงแน่นอนค่ะ ในเมพนี้ไม่ตัดเลิฟซีนนะคะ ไม่ตัดไม่ uncut ใดๆนะคะ เพราะว่าแอดออมไม่สามารถเอามาอ่านให้พวกเธอฟังได้ณจุดนี้นะคะ มิฉะนั้นนะคะ คำมักอาจจะไม่ได้เกิดนะคะ โดนคุมกำเนิดไปซะก่อนอะไรแบบนี้นะจ๊ะ ยังไงก็ขอบคุณคนฟังทุกคนมากค่ะ ที่มาติดตามรับฟังกันค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์และกดกระดิ่งนะคะ กดติดตามไว้ด้วยนะคะ เพื่อเราจะได้มาพ้อกันนะคะ มื้อหน้านะคะ มื้อต่อไปนะคะ เราก็มาติดตามฟังนิยายเสียงเรื่องนี้กันให้เพลินๆเลยนะคะ ขอบคุณคนฟังทุกคนมากค่ะ ขอบคุณทุกกำลังใจที่มีให้กับช่องนิยายเสียงน้องใหม่อย่างคำมักค่ะ แล้วพบกันใหม่ใน อี พี ต่อไปจ้า
Baby, you give.